สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วจ้า Jaja in Germany วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเข้าสู่ปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะจ๊ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ ก็จากาก็ อ่า จะมากล่าวคำส่งท้ายปีสวัสดี ปีใหม่กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในมุมไหนของโลกนะคะที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Jaja in Germany ของจาจานะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ มีน้องๆบางคนที่รู้จักกัน ถามมานะคะว่า ไปยังไงมายังไงถึงมาทำช่อง YouTube ถึงมาทำ มาเป็นยูทูบเบอร์นะคะจาจาเพิ่งจะมือใหม่นะคะเพิ่งจะเริ่มต้นเพิ่งจะได้ทำจริงๆอยากจะทำมานานแล้วนะคะแต่ด้วย เวลานะคะ อะไรหลายๆอย่างคือมันไม่พร้อมนะคะก็เลยเพิ่งจะได้มาทำเมื่อปีนี้นะคะก็เมื่อช่วงเดือน พฤษภามิถุนาของปีนี้นี่เองนะคะที่จะจะได้มาเริ่มทำนะคะ ก็ยังมือใหม่ยังต้องหัดทำนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะคะแต่ก็จะพยายาม <laughs> พัฒนานะคะทำคลิปดีๆมีสาระมีประโยชน์ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็ก่อนอื่นจาจาก็ขอให้ ปีเก่านะคะที่หลายๆคนอาจจะมีความสุขหลายๆคนอาจจะ ประสบพบเจอปัญหาต่างๆนานานะคะจาจาก็ขอให้ทุกคนทิ้งอะไรที่ไม่ดีไว้กับปีเก่านะคะแล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ที่จะมาถึงในไม่กี่ชั่วโมงนี้ด้วยความราบรื่น แล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะมีแต่ สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีแต่ความรุ่งเรืองเอ่อความเจริญก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ หน้าที่การงานนะคะทุกๆอย่างทุกๆสิ่งที่หวังขอให้ทุกคนนะคะได้ ในสิ่งที่หวัง ร่ำรวยสุขภาพเงินทองโชคลาภนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ที่จะมาถึงนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะก็เนาะที่เมืองไทยของเราเป็นพุทธศักราชนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะแต่ที่ต่างประเทศเขาจะเป็นคริสตศักราชนะคะ ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะก็หวังว่าปีหน้าผ่านเข้ามาปีหน้าเข้ามา ทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โรค ไวรัสต่างๆก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ขอให้ทุกๆคนดูแลสุขภาพ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จาจาจะมาพูดคุยแนะนำทักทายตัวเองด้วยนิดนึงอย่าง <laughs> ก็ไม่ถึงกับเป็นทางการ แต่ก็มีหลายๆคนถามมาว่ามาทำ ช่อง YouTube ได้ยังไงอย่างที่บอกนะคะ คือจริงๆอยากจะทำมานานแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่ว่างนู่นนี่นั่นนะคะ ด้วยประสบการณ์นะคะที่ ที่มีที่สะสม ที่ได้ที่อยู่เยอรมันมาเนี่ยนะคะ ยี่สิบ ปีจะเข้าปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ก็จาจาก็อยากจะนำความรู้นำประสบการณ์ทั้งด้านดีด้านไม่ดีนะคะ เอ่อมาเล่ามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ได้ ฟังนำไปเป็น แนวทางในการดำเนินชีวิตแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ ก็คิดว่า ยี่สิบ ปีที่อยู่เยอรมันน่าจะมีแนวทางอะไรดีๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แต่ปีนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าจาจาเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ ก็ จะเป็นคนที่ชอบทำกับข้าว ชอบเข้าครัว ชอบทำอาหารนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในช่อง YouTube ของจาจานะคะ ก็คือพาทำอาหารนะคะ พาทำของกินของว่างนะคะ แล้วก็ ถ้ามีเวลาได้ไปเที่ยวก็จะพาไปเที่ยวไปดูไปชม มีเวลาว่างก็จะมาคุยมาเล่ามีเรื่องเล่ามาสู่กันฟังนะคะ กับประสบการณ์ที่อยู่เยอรมันนะคะ จาจาเป็นใครมาจากไหน จาจาเป็นสาวอีสานนะคะ เป็นลูกอีสานสาวอุบลคนโก้จ้ะ <laughs> อยู่มาอยู่เยอรมันมาเรียนก่อนนะคะ ด้วยวีซ่านักศึกษานะคะ แต่มาเรียนภาษาโดยเฉพาะนะคะ หลังจากนั้นจาจาก็ไม่อยากกลับเมืองไทยนะคะ เจอหนุ่ม <laughs> เยอรมันก็เคยแต่งงานนะคะ แต่ก็หย่าขาดกันแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราเข้ากันไม่ได้นะคะ ก็ ตอนนี้ก็คือโสดนะคะ ใช้ชีวิตโสด แต่ก็มีแฟนนะคะ อยู่ด้วยกันกับแฟนคนปัจจุบันนะคะ ก็ มีความสุขสไตล์ แฟนนะคะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สามี เป็นคู่หูคู่ชีวิตนะคะ อนาคตไม่รู้ไม่แน่ ถ้าเขาขอแต่งงานก็อาจจะแต่งนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้เราก็อยู่กันแบบนี้ก็โอเคค่ะ ก็ Jaja ทำงานอะไรทำไมแล้วพอมันมีบางคลิปที่ Jaja เคยแชร์ประสบการณ์ไปแล้วนะคะก็ หลายๆคนจะทักมาในข้อความใน Facebook ส่วนตัวนะคะเพราะว่า น้องๆหลายคนที่ Jaja ก็อยู่ในกลุ่มแชร์ประสบการณ์ การเรียนนะคะในเยอรมัน ก็มีบางครั้งก็ไปแชร์ประสบการณ์การเรียนการทำ Ausbildung นู่นนี่นั่นไว้ด้วยนะคะก็จะมีน้องๆบางคนเขียนมาถามว่าเอ่อเป็นมาเป็นหรือว่ามาเรียนมาทำผู้ช่วยทันตแพทย์ได้อย่างไรนะคะก็ อ่า ก็คือหลังแต่งงานหลังตอนนั้นนะคะหลังที่แต่งงานก็คืออยากจะ เรียนสายอาชีพนะคะก็เลยเลือก เรียนสายอาชีพนี้นะคะ ก็ทำงานเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์นะคะที่คลินิกทันตกรรมนะคะจนถึงทุกวันนี้นะคะก็ Jaja ก็ทำงานในสายอาชีพนี้มา สิบห้าปีแล้วนะคะก็มีความสุขกับชีวิตการทำงานเป็น อย่างดีนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะถ้าเรารักในสิ่งที่ทำมีความสุขในสิ่งที่ทำเราก็จะมีความสุขนะคะ ค่ะ Jaja ก็เอ่อ <laughs> มาเล่ามาทักทายกันนิดๆหน่อยๆนะคะเดี๋ยวปีหน้านะคะก็จะมีคลิป แนวทางหลายๆอย่างแล้วก็เดี๋ยว Jaja จะถ้าได้ถ้ามีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน นะคะตอนนี้ยังไม่ถึงแต่ Jaja ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากมายเลยนะคะเพราะว่า จริงๆเอาจริงๆคือที่ตั้งใจอยากจะทำ YouTube เนี่ย จุดประสงค์หลักไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเพื่อเพื่อที่จะมีรายได้เป็นอย่างแรกนะคะแต่คือเห็นใครๆเขาก็ทำนะคะนู่นนี่นะเพราะเราก็ชอบดูนะว่าเออเราเอ๊ะ เราก็อยากจะมีช่อง YouTube เป็นของเราเองบ้างนะคะก็เลยตัดสินใจที่อยากจะทำอยากจะทำจะทำแต่มันก็ไม่พร้อมสักทีนะคะเมื่อพร้อมแล้วก็เลยทำแล้วแน่นอนค่ะเราก็อยากหวังว่าเออจะมีคนติดตามเราเหมือนเขาบ้างเวลาเข้ามาคุยนู่นนี่นั่นให้คนนี้ฟังเอ๊ะมีคนดูมีคนติดตามเขาเยอะแยะเลยนะคะเอ๊ะแล้วเราจะมีคนติดตามไหมเราจะมีรายได้เหมือนเขาไหม อันนั้นคือ ความคิดความหวังถ้าได้ ก็โอเคนะคะแต่สิ่งที่อยากทำนะตอนนี้ต่อให้ไม่มีใคร มาติดตามหรือเราไม่ได้มีคนติดตามเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนอันนั้นไม่ใช่จุดประสงค์หลักนะคะจุดประสงค์หลักคืออยากมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเพราะว่า Jaja ก็ชอบที่จะโพสต์ คลิปทำวิดีโอหรือโพสต์รูปอาหารนะคะเมื่อก่อนลง Facebook ส่วนตัวของตัวเองอยู่แล้วนะคะแล้วบางทีก็มีคนถามเออขอสูตรนู่นนี่นั่นหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกเอ๊ะแล้วถ้าฉันทำเป็นช่อง YouTube เหมือนคนอื่นเขาทำเลยอะอย่างน้อยเวลามีคนเข้ามาดูมันก็เออได้มีเหมือนเขานู่นนี่อะไรคือแบบเฮ้ยมันน่าจะดีนะคะเนี่ยคือจุดประสงค์หลักของ Jaja แล้วก็เริ่มต้นจากคนติดตามไม่มากเลยนะคะ แต่ตอนนี้ Jaja ก็ได้สี่ร้อยกว่าแล้วนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆสำหรับคนที่ เราไม่ได้มีใครรู้จักเลยนะคะก็ ถ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่พี่น้องนะคะ ทุกๆคนนะคะช่วยให้การสนับสนุน Jaja ก็คงจะไปถึงฝั่งตรงนั้นได้ในไม่ช้านะคะก็ ถ้าได้ถึงผู้ติดตามถึงพันคนเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยว Jaja จะมาเล่าประวัตินะคะจะมาแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการอีกทีนึงนะคะจะได้ รู้จักกันมากขึ้นนะคะว่าเป็นใครอะไรตอนนี้ก็คือให้รู้จักกัน ออพอประมาณนะคะ <laughs> คร่าวๆเพราะว่าก่อนปีใหม่จะผ่านไปนะคะก็มาแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งนิดหน่อยนะเพราะว่าบางทีทำคลิปนู้นนั่นมาคนก็งงนะคะว่า แล้วเป็นใครมาทำตรงนี้ได้ยังไงอะไรยังไงนะคะ แล้วปีหน้านะคะ Jaja ก็จะพาไปชมเดี๋ยวจะจะ จะพาไปชม ในส่วนชีวิตการทำงานของ Jaja นะคะในส่วนที่พาไปดูได้นะคะว่าเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ เป็น ทำอะไรยังไงนะคะแล้ว Jaja ทำอะไรนะคะเดี๋ยวจะมาเจาะลึก <laughs> ในอาชีพ ให้ฟังนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังว่าทำที่เยอรมันเนี่ย เเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะแล้วก็บางคนก็ ถามหรือว่าเห็นหลายๆคนก็ทำนะคะเปิดเผยเรื่องเงินเดือนนู่นนี่นั่น เดี๋ยว Jaja จะมาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะเปิดเผยเรื่องเงินเดือนมีอะไรบ้างที่ควรระวังทำได้หรือไม่ได้อย่างไรนะคะ Jaja มีหลายเรื่องเลยที่อยากจะมาเล่ามาแบ่งปันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขอสัญชาตินี่ก็ยังไม่ได้ทำต่อเลยนะคะคือช่วงนี้ Jaja ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่มีเวลานะคะเพราะว่า ทำงานประจำเต็มทั้งอาทิตย์เลยนะคะท่านผู้ชมขาวันละแปดชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งประมาณเอ่อคือ ใน จริงๆอ่ะทำประมาณสามสิบเก้า สามสิบแปด สามสิบเก้าชั่วโมงนะคะแต่ว่าในสัญญาคือก็ถัวเฉลี่ยสี่สิบชั่วโมงนะคะแต่จริงๆบางครั้งมันไม่ถึงแต่ก็บางวันเราก็มีการทำเลยเวลาไปโน่นนี่นั่นนะคะก็ไม่ได้ตรงเป๊ะตรงเป๊ะก็คือถัวเฉลี่ยอาทิตย์ละสี่สิบชั่วโมงนะคะที่จะจะทำแล้ว แฟน Jaja ก็ซื้อบ้านนะคะเราก็กำลังรีโนเวทบ้านด้วยนะคะก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาค่ะท่านผู้ชมค่ะ Jaja ก็เอาเวลาว่างนะคะมาเจียดทำวิดีโอแล้วเวลาทำกับข้าวก็อยากจะ อัดคลิปทุกๆอันเลยแต่บางทีก็ไม่มีเวลาที่จะมาตัดต่อแล้วก็เอาคลิปมาลงอะไรเงี้ยนะคะ ก็ หวังว่าจะยังไม่ลืมกันนะคะถึงจะไม่ค่อยได้ลงคลิปแต่ก็จะพยายามนะคะจะพยายาม ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะคะก็ Jaja ก็ หวังแล้วก็ขอฝากช่อง YouTube Jaja in Germany ช่อง YouTube น้อยๆ ของลูกอีสานสาวอุบลคนนี้ด้วยนะคะ ฝาก เพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาญาติพี่น้องทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่เมืองไทยพี่น้องชาวลาวหรือที่ไหนใครที่ได้แวะมาชมมาดูคลิปวิดีโอของจาจานะคะ ก็ฝากสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับจาจาด้วยนะคะ หวังว่าปีหน้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด จาจาจะ มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะคะ แล้วเราจะมาทำความรู้จักกันให้ลึกซึ้งมากกว่านี้นะคะ ก็คลิปนี้จาจาก็ขอ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนฉลองวันส่งท้ายปีอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ take care ดูแลตัวเองนะคะ ช่วยช่วยช่วยกันนะคะ ช่วงนี้ก็ทำตามกฎกันก่อนนะคะ อยู่บ้านนะคะ มีความสุขกับคนที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปท่องไปเที่ยวกันเพื่อช่วยกันลด ภาวะการเสี่ยงแล้วก็โรคระบาดเหล่านี้มันจะได้หายไป เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุขนะคะ จะได้ มีงานมีเทศกาลนู่นนี่นั่นเหมือนปกติเหมือนที่เราเคยมีเคยทำนะคะ จาจาก็หวังเป็นอย่างมากว่า ซัมเมอร์ปีนี้นะคะ จะได้มีงานมีนั่นมีนี่ตามเทศกาลช่วง หน้าร้อนนะคะ แล้วจาจาจะพาทุกคนไปชม เทศกาลงานเบียร์นะคะ ของเมืองวิรักที่จาจาอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็จะคือหน้าร้อนมันก็จะมีอะไรให้เราได้ดูได้ทำกันแบบ เยอะแยะอะค่ะ ก็น้องไม่ว่าจะหน้าร้อนหรือหน้าหนาว ถ้าเราได้ใช้ชีวิตปกติสุขมันก็มันก็จะมีความสุขกว่านี้อะนะคะณตอนนี้คืออะไรก็ต้องห้ามต้องนู่นต้องนี่นะคะ ก็ช่วยๆกันนะคะท่านผู้ชมค่ะค่ะจาจาก็ขอขอลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ ทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆอย่างทุกๆสิ่งนะคะ มีความ รวยสุขภาพ รวยเงินทอง รวยความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกๆอย่างเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้จาจาลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าปีหน้าค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย